วันนี้ก็จะมารีวิวรถตัวเองนะฮะ เนี่ยเนี่ยอีกคันนี้นะ เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวรถตัวเองนะฮะ เนี่ยเนี่ยอีกคันนี้นะจะมารีวิวนะว่าแต่งมาเท่าไหร่ ไม่แต่งมาเท่าไหร่ดิยังจำเขาเรียกนะยังจำว่าตัวเองแต่งเท่าไหร่ไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันผมเองนะเออนี่ปั๊มน้ำมันนี้ จริงๆผมก็สร้างไว้เล่นๆแหละ อืมเดี๋ยวดิ เราสร้างไว้เล่นๆแหละ เนี่ยเป็นไงปั๊มผมเองแวะมาได้นะ หยอกหยอกหยอก แล้วก็ เห็นนะ จะหลอนๆหน่อยๆนะ ใครขี่มาก็จะหลอนๆหน่อย ที่กูจะมาโม้ปะเนี่ย นะฮะว่าเรา อะไรวะเนี่ยลืมลืมลืม ก็จะมารีวิวนะว่าผมแต่งอะไรไปบ้าง รถก็ขี่ผ่านจังเลยไอ้เวน ไม่ได้รีวิวสักที ก็ถ้าเสียงรถมันเข้าไปก็ขออภัยด้วยนะครับ มาเราจะมีรีวิวของแต่งอย่างแรกของเรานะ นี่นี่เราจะนั่งรีวิวอย่างเงี้ย อย่างแรกก็คืออุดกระจกฮะ นะ นี่นี่เห็นนะ เห็นนะ เดินไปดีกว่า ถ้าภาพมันสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่อุดกระจกผมก็ซื้อมาจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะก็ประมาณหกร้อยเก้าสิบบาทเป็นของแบรนด์ไทยนะ แล้วก็อย่างที่สองที่เห็นได้ชัดเลยแบบชัดๆเลยนะคือวิงเหล็ก อันที่จริงมันจะมีปลายตรงนี้อยู่ผมทำหักไงเออ แต่ผมแล้วผมก็มานั่งพ่นสีซื้อมาประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาท ไม่รวมค่าทำสีเอ๊ะอันนี้เขาถ้าเจ็ดร้อยนี่คือเราต้องมาทำสีเองนะแต่ถ้าเก้าร้อยเขาจะทำสีให้เออ แล้วก็อย่างที่สองที่อย่างที่สามที่แต่งนะ นี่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  ท่อไดโว เอช พี ผมซื้อมือสองมานะเฉพาะปลายก็ ห้าพันห้าร้อย แล้วก็รวมทำ slip-on ก็ ทำ slip-on ประมาณ สองพัน แล้วก็ไวไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย เป็นเลทนะต้องบอกไว้เลยมันเลยถูกไงแล้วก็อย่างที่สี่ป่ะ นี่ สปูน สองร้อยหรือสามร้อยเก้าสิบนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะอย่างที่ห้าก็จุกลม ประมาณสี่ร้อยห้าสิบมา อย่างแล้วก็ นี่ อย่างที่เจ็ด ท้ายสั้นพับได้เปิดพับได้เห็นนะ แล้วก็ไฟท้าย ไฟท้ายรถเห็นนะเออก็มีประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แต่งไปก็คือ ไอ้แบตลิเธียมไอออนไง อันนั้นก็ สี่พันเก้าร้อย สั่งมาจากศูนย์เลย อืมต้องบอกเลยว่าที่ผมได้รถคันนี้มาเป็นรถผู้หญิงขี่นะแล้วซื้อมามือสองนะ งั้นก็จะดีๆหน่อยไง ซื้อมาตอนนั้นก็สามพันเท่าไหร่นะสามพันสองร้อย กิโล สามพันสองร้อยกว่าๆนะเศษๆประมาณยี่สิบหกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เออเป็นรถมือเดียวไง เขาส่งไฟแนนซ์ไม่ไหวไง แล้วก็เลยไปจัดซะเลย ก็คลิปหน้าก็จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะ ที่ผมเคยบอกไว้นะครบพันซับแล้วผมจะทำเอ้ยคือ อ๋อที่บ้านทำอาชีพอะไรถึงออก R6 สดนะมือสองสดนะเออคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละมาไวไปไวเจอกันใหม่คลิปหน้า